เนาะ ทางเราก็ได้มา
โดย
อ่า ผ่านสื่อออนไลน์สวัสดเนาะ
ผ่านชื่อกันได้อีกแล้วเนาะ
แม่น ก่อนอื่นเราสิ อ่า เข้าไปกราบสบายดีเพิ่นก่อนเนาะ
โดยโดยสบายดีเด้อเนาะ
โดยสบายดีเด้ อ โดยเนาะ ก่อนอื่น อ่า ทางเราก็สิขออนุญาตถามชื่อเพิ่นก่อนเนาะ
โดย
ชื่อว่าจั่งใดน้อ
ชื่อปุ๊กกี้
ชื่อสาวปุ๊กกี้เพิ่นว่า
โดย อายุเท่าไหร่เด้เนาะ
อ่า
อายุยี่สิบห้าปีเด้อ
อายุยี่สิบห้าปีเพิ่นว่า
อายุยี่สิบห้าปี ป๊า เป็นผู้สาวโสด
โดย
กำลังรุ่นใหญ่กำลังงามเนาะสำนี้เนาะ <laughs>
รุ่นใหญ่เดะนี่ แม่น เป็นผู้สาวโสดรุ่นกลางว่าซั้นซะเนาะ
โดยโดย
อืม
บัด
อ้ายสามารถถามเลยอะ
บัดที่นี่อันจังไดเนาะน้องหลาอยู่ไสเนาะตอนนี้นะ
ตอนนี้อยู่ประเทศไทยเนาะ
อยู่ประเทศไทยเพิ่นว่าเพิ่นไปทำงานบ่น้องหล่ะ
อืมเพิ่นอยู่ฝั่งไทย
แม่นมาทำงานอยู่ประเทศไทย
โดยโดย
อืม
เฮ็ดงานหยังน้องหล่ะอยู่พุ่นน่ะ
เฮ็ดงานร้านอาหาร
อยู่กับพี่น้องบ่คือจั่งใด
แม่นอยู่กับน้อง
อืม อยู่กับพี่น้อง
อยู่กับน้อง
ไปพู้นก็มีพี่มีน้องแล้วจั่งไปได้
แม่นก็ไปได้
เนาะ <laughs>
แม่น
ไปได้โดนนานแล้วบ่น้องหล่ะ
มาได้ประมาณปีหนึ่งแล้ว
โดยโดยไปได้ปีหนึ่งแล้วเนาะ
อืม
โดย
คือว่ามื้อนี้เพิ่นแต่จะไว้ออกคลิปกับเฮานี่จั่งใดเด้เนาะเรื่องของหัวใจบ่เนาะ <laughs>
โดย ๆ แม่น <laughs> แม่น ๆ ให้สาวาสเข้าเรื่องเลย
คือว่าอันน้องหล่านี่ออกคลิปกับเอื้อยนี่จั่งใดอันโสดบ่น้องหล่า
โดยโสด
โสดแล้วก็สิออกมาเปิดใจผ่านสื่อออนไลน์กับเอื้อย
โดยแม่นแล้ว
อืมเป็นจั่งใดเด้คือโสดหนุ่มๆแถวนั้นบ่มีบ่เนาะ
อืม หรือ
<laughs>
หรือว่ามีแต่เวลาเฮ็ดงาน
<laughs> เลยบ่มีผู้บ่าวมา
เออ นี่แหละ
จีบ
แม่น ๆ ก็เลยบ่มีผู้ว่าสิมาจีบเพิ่น หาโอกาสยากติเนาะ
<laughs>
เออ
กับมื้อนี้ก็คือว่าน้องหล่าบ่ได้เฮ็ดงานบ่มื้อนี้
โดยมื้อนี้บ่ได้ไป มื้อนี้ฝนตกก็เลยหยุด
โดยๆเพิ่นหยุดนะว่าหน้าร้อนคืออื่น
อืม เพราะว่าทางเพิ่นน่ะ ทางเรานั้นไคแต่บ่ตกทางเราเนาะทางเราเกี่ยวข้าวเดะ
<laughs> แม่นอยู่
ก็ดีตกทางเพิ่น
โดย
อืม เพิ่นบ่เฮ็ดเวียก <laughs>
แต่ว่าน้องหล่าก็เคยแบบเคยมีครอบครัวมาก่อนหรือว่าโสดเลยตอนนี้นะ
เคยมีครอบครัวมาก่อนแล้วเนาะ
โดยแล้วก็แบบ
อืม
ครอบครัวอันแบบน้องหล่าเคยมีลูกอยู่บ่
แม่น เคยมีลูก มีลูกผู้หนึ่งเนาะ
ลูกผู้หนึ่ง
อืมมีลูกคนหนึ่งเนาะ
อายุจักปีลูกนะ
ลูกก็ประมาณสามปี
สามปี สามปีปลายนี่เนาะ
โดย
อืม
แล้วก็เลยอั่นเลิกลากันเนาะ
แม่น
เลิกลากันนี่ได้จักปีแล้วน้องหล่า
ก็ประมาณปีสองสามปีแล้วได้ เพราะว่าตอนนี้ลูกก็ประมาณสามปีปลายสิสี่ปีแล้วหั้นนะ
อืม
อืม ตอนเพิ่นเลิกกันก็ลูกเพิ่นประมาณปีหนึ่งนี่นะ
ยังน้อยอยู่นะเนาะ
อืม เลิกกัน
น้อยอยู่
วันนี้ลูกก็เลยเอาไว้กับแม่บ่
อืม
แม่น ลูกเอาไว้นำแม่
ผู้แม่ก็มาหาเงินเลี้ยงลูกอยู่ไทย
แม่นอยู่
แล้วก็ส่งลูก ส่งเงินให้ลูก
ให้แม่อย่าให้แม่กับลูกเนาะ
แม่น อืม อันนี้แหละ
ก็ดีคือกันบัดที่นี่น้องหล่าสิเปิดใจนี่แบบไรอันเหงาบ่คืออยากมีคนคุยคนใหม่หรือว่าอยากเปิดโลกกว้างบ่จั่งใดนี่นะ
อ๋อ จักสิว่าจั่งใดเนาะ ก็อยากมีคนคุยนำหั้นแหละ เหงาเนาะ ไปเฮ็ดเวียกมาก็มีแต่กลับมาห้องแล้วก็นอน
อืม
ตื่นเช้ามาก็ไปเฮ็ดเวียกนะ
โดย
อืม
ก็เลยบ่มีไผคุยบ่มีไผลมนำก็เลยอยาก
แม่น
อือเปิดใจ
เปิดใจเบิ่ง โดย ก็ลอง
บางเทื่อมีคนใจ
โดย ๆ แบบว่าง่ายง่ายก็คืออยากลองเปิดใจทางโลก เอ่อ โลกกว้างจักเทื่อเนาะ
โดย คำว่าเปิดใจน้องหล่าก็มีเวลาโอ้เวลาลมกับเพิ่นอยู่บ่
เออ
ก็มีอยู่ เพราะว่าเข้างานก็สิบโมงเลิกก็สามทุ่ม
โอ
อืมก็ยังก็พอมีอยู่ช่วงอันนั้นเนาะช่วงเพิ่นนั้น
้ อือ ๆ ๆ
เลิกสามทุ่มก็ยังบ่ได้เลิกอยู่ไทยเนาะ
แม่น ก็ถือว่าโอเคอยู่
แม่นอยู่
เนาะ
บัดนี้เราก็สิมาถามเรื่องแบบอายุของฝ่ายชายหรือว่าผู้บ่าวหนุ่มๆสิเข้ามานี่น้องหล่ารับอายุอายุขึ้นได้แต่จักปีขึ้นไป
บ่จำ บ่จำกัดเนาะ ขอแต่ใจดีก็พอแล้ว
อืม
คุยดี คุยนำแบบสบายใจก็พอแล้ว บ่จำกัดอายุ
โดย
บางเทื่อเราจำกัดอายุไปแล้ว บางเทื่อเราอาจจำกัดส่ำนี้อายุ เพิ่นผัด คนที่เข้ามาลมกับเราผัดอายุหลาย บัดนี้เพิ่นให้ความอบอุ่นเราเนาะ
โดย
เพิ่นจะใหญ่กว่าเนาะ
โดย
บางเทื่อเท่าใดก็อย่านะ เอาขอแต่ความดีว่าซั้นซะเนาะ
โดยโดยโดย
อืม รักเรา
แต่ก็หนุ่มหนุ่มนี่ฝั่งใดก็ได้บ่น้องหล่ะ
<chuckles>
โดย ได้เบิด
อืม ฝั่งใดฝั่งไทยฝั่งลาวก็ได้เนาะ
ฝั่งใดก็ได้ ต่างประเทศก็ได้เพิ่นว่า
แม่นอยู่ต่างประเทศก็ดีคือกันเนาะ <laughs> แต่ก็แบบมีสเปกอยู่บ่น้องหล่ะแบบว่าหุ่นสูงหุ่นแบบใดแบบเตี้ยต่ำดำแบบนี้นะน้องหล่ะ
<laughs>
บ่ บ่ บ่มีสเปก แบบได้ ได้เบิด อยู่คุยแล้วสบาย
แบบใด เอาที่จิตใจไว้ก่อนเนาะ
อืม
แม่น
อืมการกระทำมาก่อนเพิ่นก็บ่
อืม อะ
แม่น
เกี่ยวเรื่องอันหน้าตาต่ำเตี้ยอิหยังเพิ่นก็บ่ได้ติเนาะ
อืม
ทางน้องเพิ่นก็
โดย
เอาหลักหลักก็คือนิสัยใจคอหั้นแหละ รับในสิ่งที่เราเป็นเนาะ
โดยโดย
แม่น แต่ในสิ่งที่เราเป็นก็พอแล้ว
แม่นสองมาก็คือเรามีลูกมีเต้า
โดย
ก็มีตำหนิหั้นแหละเนาะ
แม่น
โดย
โดย
อืม
ก็คือว่าสมมุติว่าเพิ่นคบหาดูใจกันนี่น้องหล่าสิแบบคบรู้จักจักเดือนจั่งสิตกลงเป็นแฟนปลงใจเป็นแฟนกับเพิ่นจั่ง
อันนี้ก็ยังตอบบ่ได้เนาะ ต้องลมกันไปเรื่อยเรื่อยเนาะ
อืมลมกันไปเรื่อยเรื่อย
ครับ
บางเทื่อเราอาจสิรักเพิ่นแรง หรือว่ารักไวกว่าหั้นเนาะ
โดย
บางเทื่อเรามาจำกัดว่า
แม่น
เออ เท่านั้นเดือนเท่านี้เดือน บางเทื่อบ่ฮอด พอฮอดเดือนก็มีใจให้แล้วก็มีเนาะ
โดย
เออ <chuckles>
แม่น
เรื่องนี้ก็บอกบ่ถูกคือกันเรื่องนี้ก็เนาะ
เออ แม่น ก็คือทาง สมมุติว่า อ่า ทางผู้บ่าวเพิ่นซะเนาะ แล้วเพิ่นรักมักเจ้านี่นะ อยากให้เจ้าไปอยู่นำแบบซี้ เจ้าก็ไปได้อยู่บ่คิดว่า
อันนี้เราก็ต้องลมกันเบิ่งก่อนเนาะว่า แบบต้องลมกันไปโดนโดนหั้นนะ แบบว่า
อืม
ไปบ่หรือบ่ไป เราก็แบบต้องศึกษาดูใจกันไปก่อน
อือ ๆ ๆ เราต้องศึกษาดูใจกันก่อนว่าเราสิไปอยู่นำ คนเราก็ต้อง อ่า ศึกษาดูใจกันเนาะว่าเราสิ
ให้มั่นใจเนาะ
เออ ให้มั่นใจก่อน กว่าเราสิตกลงปลงใจแบบไปหากัน อยู่นำกันแบบซี้หั้นน่ะเนาะ
โดยโดย
เออ
ก็คือว่าบัด เรื่องเพชรเรื่องลายนี่น้องหล้าได้เด่นแน่ได้ให้เอื้อยแจกหยังแน่นี่มีมีเพชรมีลาย
มีเนาะ เฟซก็มี LINE ก็มี
โดยโดย
อ๋อ ก็ถือว่ามีเบิดทั้งสองอย่าง
แม่นอยู่
เฟซก็แจกบ่ LINE ก็แจกบ่
โดย
แจกได้เบิดเนาะ โอเค
แจกได้เบิด
อุ๊ย <chuckles>
เบอร์ก็คือสิว่าเป็นเบอร์ไทยเนาะเบอร์อะเนาะ
โดย แม่น น่าสิแจกบ่ได้ดอก สิเอาแต่สองอย่างนี่แหละแจกให้หนุ่มๆเนาะ
ก็สองอย่างเอามันจั่งง่ายดีเนาะ
แม่นแม่น แต่ว่าถ้าว่าหนุ่มใดเนาะ เรา ถ้าว่าหนุ่มใดสนใจทางสาวปุกกี้ก็ทักมาได้เนาะ ทางเราก็สิเอาเฟซหรือว่า
โดยโดย
อ่า LINE เพิ่นแจกให้เนาะ
โดย
ทางเราก็ผ่านสื่อออนไลน์คือปกติหั้นแหละเนาะ
แม่นปกติเพราะว่าถ้าเพิ่นสนใจหยังเพิ่มเติมเนาะ
อืม
สอบถามได้คือกันเราก็แนะนำให้ก็ถามน้องเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
แม่น แม่น <chuckles>
ว่าแบบใดน้องเพิ่นมักแบบใดแบบใดบางทีน้องๆก็น้องรับได้บ่เราก็ต้องถามว่าน้องเพิ่นรับได้ถ้าน้องเพิ่นรับบ่ได้ก็ก็สุดแล้วแต่น้องเพิ่นเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เราก็มีแต่ว่าหน้าที่แจกว่าซั่นซะ
<chuckles> ก็คือทางเจ้าก็คิดอยากสิมาไทย อ่า เอ๊ย ขอโทษเนาะ มาลาวอยู่บ่
ว่าปีหน้าสิมื้อ
ปีหน้าสิมาเพิ่นว่า ป๊าโธ่ เอา เอาหนุ่มไทยมาเลยเนาะ <chuckles>
<laughs>
<unintelligible>
เนาะ เออ เป็นไปได้ก็ถ้ารอมาปีหน้าแล้วก็เอาหนุ่มไทยมาเลย
โดยโดย
<chuckles>
สมมุติว่ามานี่น้องหล้ามาก็ยังสิไปอีกอยู่บ่คือจั่งใด
<chuckles>
มา มาก็ต้องกลับคืนมาอีก
เพราะว่าถ้าอยู่บ้านเราหลายก็ย้านบ่มีงานเฮ็ดก็เบิดเงินใช้เนาะ
อืม
แม่น
ก็เลยไปพุ่นก็ไคแน่พอได้เงินใช้แล้วก็อีกอย่างเรามีการมีงานเฮ็ดอยู่พู้นเนาะ
อืม แม่น เงินบ่ขาดถุงหั้นนะ
แม่น
น้อยหรือหลายก็ยังพอได้ใช้เนาะ
<laughs> โดยโดย
เออ เรามาพี้จักหน่อยเพิ่นว่ามาประมาณหาลูกประมาณสองสามเดือนก็กลับไปคือเก่า
โดย
บางเทื่อก็บ่ฮอดซ้ำบ่จักเนาะ ประมาณเดือนนี้ก็เนาะ
โดย
<laughs>
กลับมา
อืม เพิ่นต้องกลับไปคือเก่าเพิ่นว่า
แม่นอยู่
แต่ก็มันก็เป็นบางช่วง บางเทื่ออาจสัญญาณสิขาด เราก็เว้ากันบ่เข้าใจเนาะสาวาสเนาะแต่ว่าก็ยังโอเคเนาะ
โดยโดย
เพราะว่าเราเว้ากันแบบ
ยังพอ รู้เรื่องอยู่เนาะ
แม่น ช่วงค่ำ
แม่นอยู่
เนาะ เออ เพราะว่าเราสิ สิเว้ากับเพิ่นตอนเช้าก็ย้านเพิ่นเฮ็ดเวียก
บ่ว่างเพิ่นไปเฮ็ดเวียกเนาะเพิ่นตื่นมาก็แต่งหน้าแต่งตัวไปแม่นว่าเนาะ
เออเฮ็ดเวียกเดะ เฮ็ดเวียก แม่น
เป็นจั่งใดทางครอบครัวของน้องหล้านี่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่
เออ ฮึ
เฮ็ดอยู่ ตอน ข้าวอยู่
เออ เพิ่นก็ยังเฮ็ดคือเก่าเพิ่นว่านะ เพิ่นก็ยังเฮ็ดคือเก่าเนาะ โดย เอ้ย เนาะ เฮ็ดคือกัน คันบ่เฮ็ดก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ ก็ต้องได้ซื้อข้าวซื้อน้ำกินคือเก่าแหละ คันบ่เฮ็ด
โดยโดย
อืม
ทางเรานี่ก็มืดชุ่มเนาะเดี๋ยวนี้เนาะทางเราก็สลัวเลยถ้าตอนนี้นะน้องหล้ายังบ่ได้กินข้าวกินน้ำบ่ไปซื้อหยังกินมื้อนี้นะ
แม่น
อ๋อ วันนี้ยังบ่ทันได้กินอยู่ ว่าจะออกไปหากินข้าว
โอ
มีแต่ออกไปกินเองเฮ็ดเองอันเฮ็ดเองบ่คือจั่งใดหรือว่าจั่งใด
้
ส่วนหลายก็ซื้อกิน เพราะว่าบ่มีเวลาเฮ็ดหั้นน่ะ เลิกงานมาก็สามทุ่มแล้ว ก็ไปซื้อกิน เขากิน
อืมอือ
อยู่ห้องก็แบบว่าอยู่ห้องคนเดียว
ๆ
อยู่กับน้องอีกคนหนึ่ง ตอนนี้เลาไปเฮ็ดเวียกอยู่
อืมแบบว่าถึงได้น้องหล้าห้องนี่แบบว่าอยู่กินนำเพิ่นหรือว่าห้องเช่าเอง
อืม
ห้องเราเช่าเอง
ห้องเช่าข้าวซื้อ
มีแต่ว่าไปเฮ็ดงานแล้วก็มานอนห้องตัวเองหยังเนาะ
แม่น เพราะว่าเราเป็นห้องเราเองแล้วมันสบายเดะ
แม่น
แม่นอยู่
เนาะ มันก็ไคแหน่
แม่น เราอยู่นำเพิ่นมันก็บ่สะดวกปานใด เราเช่าห้อง
อืม
โดย
ดีกว่า ไปไสมาสะดวกสบาย
โดยโดย
โดย สองมาก็หารกันมันก็ใช้จ่ายมันก็บ่หลายเนาะ
โดย
โดย
บัดทีนี้แบบเรื่องอันวันหยุดวันหยังนี่ก็มีวันหยุดอยู่บ่น้องหล้าอยู่พู้
อืม
มีเนาะ หยุดทุกทุกวันเสาร์อาทิตย์
โอ้
อืมก็ดีแหละเนาะเสาร์อาทิตย์หยุดเนาะคันหยุดอาทิตย์วันเดียวก็ยังคุ้มเลยนะนี่ก็นี่ก็
ก็ถือว่าโอเคเนาะ อืม แม่น
วันเสาร์วันอาทิตย์ก็หยุด
โดย ๆ ๆจักหน่อยจักหน่อยอั่นเจ้าสิออกจากร้านอาหารสิไปอยู่นำหนุ่มเมืองนอกแล้วจักหน่อยนี้ <laughs> เนาะ
ก็ถือว่าโอเคพออยู่เนาะ <laughs>
เออ หนุ่มหนุ่มก็ เอาง่ายง่ายก็คือเพิ่นก็บ่ได้จำกัดอายุหนุ่มหนุ่มเนาะ
โดย
เออ คือเรื่องแบบสถานะแบบเราสิคบกันจักเดือนจักเดือนจั่งสิมาเป็นคู่เป็นแฟนกันก็บ่ได้จำกัดเนาะ
โดย
เออ เพิ่นก็บ่ได้มีข้ออิหยังแบบคือสเปกแบบผู้บ่าวเดะแบบสูบยอกสูบยา กินเหล้ากินเบียร์ เจ้าก็โอเคอยู่บ่
ก็อันนั้นเราก็ คันเราคุยตกลงแบบ เออ คุยกันอันนั้นก็ ก็จั่งเว้ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
เนาะ
ว่า เออ อันนี้ควรสูบหรือบ่ควรสูบหั้นนะ
โดย
แต่ว่ากินเหล้ากินเบียร์มันก็เรื่องปกติธรรมดาอยู่แล้วเนาะของสังคมเนาะ
โดย
เออ
มันก็ต้องเหล้ากินเบียร์กับหมู่หั้นนะ
โดย
โดย ๆ
เรื่องคือคือสูบยาเดี๋ยวจั่งว่ากันเรื่องหนึ่งเนาะ
แม่น
ถ้าเรารับบ่ได้เราก็บ่บ่คบ
แม่น
ถ้ารับได้เราก็คบเนาะ
อืม
ต้องเบิ่งใจกันไป
แม่น
เจ้าสูบข้อยก็สูบแข่งกันเลยซี้ก็ได้ <laughs> หยอกหยอกเนาะ
<laughs> เป็นจั่งใดสาวเมยเราก็เวลามันก็ค่ำมืดลงไปแล้วเนาะเราก็สิบ่เว้าหลายเนาะ
แม่น แม่น
ก็สิอันรู้เรื่องรู้ราวแล้วว่าน้องเพิ่นมักแบบใดก็มีแต่เราก็มีเอาเบอร์น้องเอาเพจหยังมาไว้แจ้งให้ทางหนุ่มๆเนาะ
แม่นแม่น
ได้นั่นเพราะว่าเดี๋ยวเวลาก็ค่ำบ่เห็นฮอดหน้าสาวว่าสาวเมยได้นี่
แม่นแต่ว่าทางเราก็สิได้
มันสิรัวแหละเนาะ
อ่า อัปเดตให้ อ่า หนุ่มหนุ่มอีกเทื่อหนึ่งเนาะ แต่ตอนนี้เราก็สัมภาษณ์เพิ่นครั้งแรกว่าซั้นซะเนาะแล้วก็สิมาถามเพิ่นต่อไป
แม่น
สิอัปเดตให้หนุ่มหนุ่มต่ออีกเนาะ
โดย โดย
โดยโดย อ่า สบายดีเด้อ
โดยสบายดี
โดย สบายดี เนาะ